จริงๆช่างพง
ว้าว
ว้าว
ว้าว อะไรกันเนาะต่อกันเลยนะคะ อยู่กับแอนนุกกี้นะคะช่องอดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่นะคะ
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
อ่ะ คาดว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายหรือเปล่าก็มาลุ้นกันนะคะสำหรับการขนฟางในวันนี้นะคะ
โอ้ ย
ที่
คนมันแรง
บ้านไร่ภูหลวง
เดี๋ยวเราสิงสถิตอยู่แถวๆนี้ก่อน
ช่วยกันนะคะ ช่วยกัน
โอ้วิวสวยงามมากเลยตอนนี้นะฮะ FC
พอมีใครที่จะฝากขาตั้งกล้องได้ไหมฮะได้บ้างไหมฮะ
อ่ะ ไปลุยกันต่อ
<laughs> ก็ ไม่เกี่ยงกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะทำได้หมดนะคะ พี่ๆก็ อันไหนที่ช่วยได้ พอช่วยได้นะคะ ก็จะช่วยกันนะคะ ช่วยกัน สนุกสนานกันน่าดู โอ้โห อ่ะสู้ๆค่ะ สู้ๆนะคะ แอดชายเราอ่ะ ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะ ให้ภารกิจอันใหญ่หลวงที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้นะคะ
นี่ได้เอก
ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ
น้ำมันแพง ให้คุ้ม
กำลังใจคือสิ่งสำคัญ พวกเราต้องการกำลังใจนะคะ และที่สำคัญต้องเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนกันเยอะๆด้วยนะคะ ทุกท่าน
เริ่มอยู่นะ
พวกเราเองก็เป็นหนึ่งในมดงานนะคะ มดงาน แม้จะเล็ก หากมดงานรวมกันหลายๆตัว 10 ตัว 100 ตัว 1,000 ตัวนะคะ งานหนักก็ไม่หวั่น งานเบาก็ไม่เว้น เฮ้ย ใช่หรือเปล่าเนี่ย จะงานหนักงานเบานะคะ ได้หมดถ้าสดชื่น
ตรงนี้
เราเป็นมดตัวเล็กๆ แต่เวลาต่อยก็ต่อยเจ็บนะคะ
โอเค
<laughs>
พี่ไอ้นั่งไปด้วย ไปด้วยเลยโอเค
เสร็จแล้วนะคะ พี่ๆยูทูบเบอร์เนาะก็ ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ในการขนฟางขึ้นรถเนาะก็หลายรอบแล้วนะคะ 3-4 รอบแล้ว
เมื่อวานก็ตัดหญ้าจนวินแดดนะ
อย่าแกล้ง
รถแรงนะครับระวังนะครับ
แกล้งของเรานะ <laughs> โอ้ยมิสแกรนนอนไปแล้ว
โอ้โห เฟือง ฝุ่นนะครับเข้าตาเข้าหน้านะครับเต็มเลย
ช่วงรอรถมารถ
เดี๋ยวรอ รถมาอีกนะครับ ก็น่าจะเอาทั้งหมดเลยนะ รอดูนะครับรอดู
ไงมาไม่มา
ใครมาใครมา เหมือนนิกกี้แต่ไม่ใช่นะครับนะ ครับ ก็นี่นะครับบรรยากาศที่ บ้านไร่ภูหลวงนะครับผม
แต่ลุง จะมา
มาขนเฟืองกันนะครับ
จะตีก้นเลย ให้เรา เป็นแผนนี่แหละนั่นแหละ
ถึงกับเหงื่อแตกกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ เฟืองนะครับเฟืองเต็มหัวเลยนะ ดีแต่เอาหมวก ไปไหนไม่เคยขาดหมวกนะครับ ดีไม่งั้นเราเต็มหัวนะครับ นี่ก็ติดแขนติดนะ ก็ต้องใช้ แขนในการหอบนะครับ
ตอนนี้ก็ สวัสดีค่ะพี่ต่อสวัสดีค่ะ
หอบฟางข้าวนะครับ
ภาพบรรยากาศนะคะพี่ๆตอนนี้ก็เข้าร่มกันแล้วนะคะ
นะก็เดี๋ยวรอ ดูว่าจะขนรอบต่อไปนะครับคันไหนจะมานะครับ มารอดูกันต่อนะครับ
ก็ ดูนะคะ
ยายละสวัสดีครับนะฮะยายละก็มานะครับนู่นนะฮะ นะฮะ
เขาว่าไม่นะเขาว่า
อ๋อครับ เหงื่อตก ฟางข้าวนี่คือ ถ้าเรา เขาเรียกอะไรตอนเราเป็นเด็กเนี่ย เราเล่นชอบเล่น แต่ว่าเล่นเสร็จนี่คือต้องอาบน้ำนะคันนะครับนะฟางข้าวมันมีคายของใบข้าวนะมันคัน นี่ก็เดี๋ยวเรายกเสร็จแล้วเราค่อยไปล้างมือรอบเดียวนะครับ ก็เต็มแขนนะฮะเต็มมือนะครับ
คือบรรยากาศ ใครที่ชอบ ภูเขาอยู่แล้วหรือว่าต้นไม้ คือ
รถมา อีกเที่ยวหนึ่งนะครับเนาะน่าจะหมดเนาะเที่ยวนี้ นะครับ เหลืออีกนิดเดียวนะครับ เฟืองข้าวนะ ฟางข้าว บ่าวเมฆมาแล้วนะครับ
ย่างสูงเลยอีแม่น่ะ ย่างจอมดอยมาเลย
มาลุยกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปค้นกันต่อนะครับอีกน้อยเดียวนะครับ
ไม่สักรอง
เราอยู่ตรงนี้กันเนาะ ของไข่เนาะต่ำๆนี่เอาบังบังบังอีกมา ทำไมต่ำแท้ นี่นะคะ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันอีกรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวก็จะขึ้นไปทางรถแล้ว
พี่เสือไม่ขึ้นแล้วเด้อ รองเท้ามันเสีย
ไม่ขึ้นแล้วขึ้นไป3 รถแล้วรองเท้าเสีย รองเท้าพัง
มันสวบลงไปในฟางไง รองเท้าเราก็เลยเสีย
ต้องให้คนใส่ผ้าใบขึ้นไปเหยียบข้างบน
ได้เหมือนเดิม
ไม่อยากจะเชื่อว่าไม่หมด โอ้โห ถ้าเป็นรถคัน
แค่ใหญ่มันก็เลยแค่ตรงที่หลัง
อยากจะเชื่อเลยนะครับ รอบที่5ก็ยังไม่หมดนะครับ
ยังไม่หมดมันแน่นเด้ มันแน่นแน่นแน่นอยู่
ร้อนร้อนนะ เมื่อวานนี้ก็ตากแดดตัดหญ้าครับบินอยู่ครับ ช่วง
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ20 น้องปอนขึ้นเลย อันที่5แล้วยังไม่หมดเลย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
กระหอบกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะรถคันที่6นะฮะ เนาะ จาก ช่างพงนะฮะ เรายกฟางเสร็จเราจึงรีบเข้าร่มนะฮะ เพราะว่าปวดหัวนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตากแดด ก็ตั้งแต่กลับมาจากวังเยี่ยมนะฮะตัดหญ้าลุยตัดหญ้านะมา2 วันนะฮะ นี่ก็ ขนเสร็จก็วิ่งเข้าร่มนะเดี๋ยว คันต่อไปนะเดี๋ยวไปลุยกันต่อช่างพงนะครับดูกันยาวๆเลยนะครับ
จำปาดงเหรอคะอ๋อ แต่แม่บุญถินอยู่บ้าน
ไปลุยกันต่อนะครับ
กุดเรือคำ
อยู่บ้านดงจำปา
บ้าน
มาร่วมด้วยช่วยกัน
จำปาดง ป้าไทยบ้าน
ไป น่าจะหมดเที่ยวนี้แหละ
กำลัง
หมดหมดหมดที่เหลือก็เก็บ
จำปาดงนะคะ
เล็กน้อยก็ได้
ต้องเปลี่ยนชื่อตามค่ะ
ให้ดูตามหน้า
ตอนนี้อยู่บ้านไร่ภูหลวง
ตอนนี้อยู่ไร่ภูหลวงค่ะไปเอาของฟางขึ้นเลยเนาะเดี๋ยวก็จะไปช่วยกันเดี๋ยวก็จะหมดแล้วนี่ เพราะว่าฟางมันรถที่5รถที่6แล้วเนาะ
ถือมาเลย
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
โอเค อีกนิดนึง
เปลี่ยนช่องก็รอป้าเปลี่ยนให้นะ
โอเค
เขาก็เปลี่ยนให้เฉยๆนี่แหละ นี่นะคะเราก็จะไป เย็บเย็บเย็บ เอาให้หมดเลยบ่เสือ
ไม่ต้องหมดหรอก
คืนนิดนึง เป็นร่องรอยแห่งความทรงจำ
โอ้มาบุญแรงดีมากกับพี่เสือนะครับเหยียบลงเลย เอาให้แน่นๆ
เหลือให้เจ้าของไว้
ไว้เจ้าของ
มีไฟแน่
เหลือให้เจ้าของปลูกเพชรแน่เนาะ ว่าเสียเสื้อเฮ็ดไม่ได้กินแกงเห็ด
ไม่อัดเป็นก้อนเนาะ
โอ้ยเราอยากเล่นของข้างไปด่าเขาก็เคยเล่น
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเหรอพอแล้ว ไปดาปิดท้ายอยู่ พอแล้วพอแล้ว
อ้าวใครลืมรองเท้า แล้วเราจะกลับไป
รองเท้าผ้าใบเอาไปวังเยี่ยมหมดนะฮะเอาไป จำปาดงเหนือหมด
ไม่ต้องนั่งแล้ว
ไม่มีรองเท้า
ใช่ไหม
ใช่
มันแน่นแล้ว
ไม่มีรองเท้าผ้าใบเลย อ่ะนี่แหละครับ เสร็จภารกิจแล้วต้องไปล้างมือนะคันคายนะครับ
ประมาณสัก3-4 พันเลย
แสดงว่าแม่รอเพื่องานนี้เลยเนาะแบบไม่ได้รู้ล่วงหน้าเนาะแม่เนาะ
แต่ก่อนแล้วก็เอามาประดับฉากให้มันสวยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
แต่ก่อนมันคือกองใหญ่
ใช่แล้วก็จ้างเขามาปั่นนี่ก็
แล้ว
พันกว่าจะเสียค่าปั่นให้เขา
ใช่
ก็อยู่ประมาณสัก2-3 พันที่คุณแม่ซื้อมาเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วทีนี้มันยุบลงบอกมันคือเป็นแบบนี้
มันแน่นค่ะมันแน่น
แน่น
แน่น
แล้วก็ไปใส่ต้นมะพร้าวก็ไม่ได้เยอะ
ค่ะ
มันแน่นแล้วก็แจกไงฮะนะรถคันที่6แล้วใช่ไหม
ใช่ประมาณ6 คัน
น่าจะคันที่6มั้งค่ะ
หกคัน
คันที่ 6แล้วก็ยังไม่หมดนะแกพอแล้วหมดหรือยัง
น่าจะพอแล้วเอาไว้ให้แม่ผูกเห็ด
ไม้ค่ะ
นะ อ่ะก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์อดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่ khobjaiderofficial นะครับ
เอาแมงตะพูขึ้นไปเลยเดี๋ยวรอด้วยรอด้วยช่างพง
สวัสดีครับ
เอาเร็วเร็วเร็ว